Hi guys, I'm Milk, Engfinity English Language Institute student. สวัสดีค่ะ ชื่อมิลค์นะคะ เป็นนักเรียนของ Engfinity ค่ะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก็เป็นคนที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะ มีการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่เสมอนะคะ แต่ทีนี้เราก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงพัฒนาไปได้ไม่ไม่มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราอะรู้ศัพท์ รู้ว่าฝรั่งอะพูดว่าอะไรเราฟังออก แต่เวลานำไปใช้จริงเนี้ยค่ะ พอเขาถามมาเราไม่สามารถตอบกลับไปได้ในทันทีค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกลงเรียนที่ Engfinity ค่ะ What the reason why that I choose Engfinity? First of all, the schedule are flexible. ค่ะ อย่างแรกเลยที่มิลค์ตัดสินใจเลือกลงเรียนที่ Engfinity นะคะ เป็นเพราะว่าเราสามารถจัดการตารางเวลาได้เองค่ะ หมายถึงว่าเราสามารถเลือกเรียนได้ว่าเราสะดวกเวลาไหนวันไหนค่ะ เพราะว่ามิลค์ทำงานแล้วใช่ไหมคะ บางวันที่ที่มิลค์ไม่สามารถเข้าเรียนได้เงี้ยค่ะ เราก็บอกพี่สตาฟได้ ซึ่ง Engfinity ก็จะไม่ตัดชั่วโมงเรียนของเราค่ะ ซึ่งสะดวกมากๆค่ะสำหรับมิลค์ค่ะ So we study in a small group. ค่ะสำหรับอย่างที่สองนะคะ คือ Engfinity จัดคลาสเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ ประมาณไม่เกิน สิบ คนค่ะทำให้คุณครูดูแลเด็กๆได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็เป็นอย่างที่สองที่มิวชอบค่ะ เพราะว่าคุณครูจะคอยมาช่วยเหลือตลอดว่า เอ๊ะ เราแต่งประโยคผิดตรงไหน หรือว่าพูดผิดตรงไหน คุณครูก็จะมาแก้ไขให้เป็นรายคนเลยค่ะ ซึ่งมิวเชื่อว่าการเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆ แบบนี้นะคะ จะทำให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่ามิวเคยเรียนจากสถาบันอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สแบบกลุ่มใหญ่ค่ะ ประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ คุณครูก็จะดูแลได้ไม่ทั่วถึง และตอบคำถามนักเรียนได้เฉพาะบางคนเท่านั้นก็จะต้อง skip บทเรียนนั้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณครูมานั่งตอบคำถามทุกคนก็จะหมดเวลาเรียนก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งถ้ามาเรียนกับ Engfinity ปัญหานี้ก็จะหมดไปค่ะ เพราะว่าเขาได้จัดกลุ่มเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ ก็เป็นอีกอย่างที่มิวชอบค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ Engfinity ค่ะ ที่ทำให้ภาษาอังกฤษของมิวพัฒนาไปได้รวดเร็วและดีขึ้นมากขนาดนี้ค่ะ จากเด็กที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานหรือชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งก็เห็นการพัฒนาได้ตั้งแต่ สาม เดือนแรกถึง หก เดือนแรกเนี่ยค่ะ ก็ดีขึ้นทั้งการออกเสียง การแต่งประโยค หรือว่าสำนวนการพูดต่างๆเนี่ยค่ะ มิวก็ได้เรียนรู้มากขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปใช้ได้ดีขึ้นค่ะ Thanks Engfinity to make me open my new world confidently because English language skill is important. What are you waiting for? I can make it. You can do it.